จ้าก็ต่อกันคลิปนี้นะคะ กินนี้ไปด้วยแกงเห็ดอร่อย อร่อยจนแบบว่าหยุดไม่ได้ อันนี้ฝีมือพี่วา ใครมาบ้านพลอยจะให้พี่วาทำให้กิน พี่วาทำให้กินไหมคะ ขอเสียงนิดนึงวิววิว พี่วาบอกว่าเมื่อไหร่จะอาจเสร็จจะได้กินบ้าง พี่วาบอกงี้ค่ะ <laughs> พลอยพูดเองนะ พี่วาไม่ได้บอกหรอก พี่วากินไปแล้ว แต่ว่าพี่วาก็แบบกินไปแล้ว แต่ว่าเห็นพลอยมานั่งกินอย่างเงี้ย ก็แบบน้ำลายไหล เพราะแบบพลอยน่ากินน่าอร่อยอะไรอย่างเงี้ย เวลากินเราได้หน้าแบบหน้าฟินอะ อุ้ย <laughs> นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต่อเนื่อง ไม่ได้ต่อเนื่องหรอก ก็คนละเรื่องกันเลยกับคลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่าชุดเดิมก็อาจต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องตานะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนสไตล์การแต่งตาใหม่นะคะ สังเกตไหมว่าตาเนี่ยจะไม่ค่อยทื่อเหมือนเดิม ปกติพอจะแค่กรีดตาด้วยเจลไลเนอร์ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันนะคะ ด้านบนนี่จะฟุ้งไหมคะ
ขนตาสามเบอร์
แล้วก็ขนตาปลอมนี่แบบ ต้องขอขอบพระคุณงามๆนะคะ คุณพี่วา น้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ช่วยตัดแต่งขนตาทำมาให้เป็นอย่างนี้
สามเบอร์
3 เบอร์นะคะ ขนตาเนี่ย
กว่าจะได้
กว่าจะได้นะ เดี๋ยวเอาไว้จะมารีวิวให้ละกันนะคะว่ามีเบอร์อะไรบ้าง แล้วก็วิธีการแต่งตาอย่างเงี้ยสวยปะ ขอคอมเมนต์หน่อยดิว่าแต่งตาอย่างเงี้ยเข้ากับพลอยไหม แต่พลอยว่าก็โอเคนะ ก็เข้าดี ชอบกว่าแบบเดิม แบบเดิมมันรู้สึกแบบว่าเหมือนตาดุๆ ตาทื่อๆไป แล้วก็คอนแทคเลนส์อันนี้ก็ชอบด้วย น้องฝ้ายค่ะ น้องฝ้าย เขาเป็นคนเลือกให้พลอย ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะส่งมาให้พลอยทุกเดือน แต่ว่าด้วยความเกรงใจของค้าของขาย พลอยก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ช่วยอุดหนุนละกัน ใส่สวยมากเลยอะตาแบบ
น้อง ซื้อที่ไหนอ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะไปซื้อขน ไม่ใช่ขนตา <laughs> อยากจะไปซื้อคอนแทคเลนส์อย่างนี้นะคะ ก็ซื้อไปที่น้องฝ้ายได้ เดี๋ยวเอาไว้ให้น้องฝ้ายเขามา เม้นลิงก์ไว้ละกันที่คลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าไปซื้อกันได้ ใส่แล้วสบายไม่เคืองตานะคะ เพราะว่าบางเจ้าเนี่ยอันตราย แล้วก็ใส่แล้วอาจจะมีอาการแบบยิบๆระคายเคืองตาอะไรอย่างนี้ แต่ว่าของน้องฝ้ายเนี่ยไม่เป็น แล้วก็ที่สำคัญน้องน่ารักแนะนำดีมากเลย รู้ด้วย รู้สไตล์เราด้วยว่าแบบอย่างนี้นะ เหมาะกับพลอย เหมาะกับพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แถมตลับมาให้ด้วย บอกแล้วว่าไม่เอาไม่เอาของขายก็ยังอุตส่าห์แถมตลับมาให้อีก แต่ก็ขอบคุณนะคะ ชอบ น่ารักดีตลับ เรื่องตาก็ผ่านไปแล้วก็อันนี้นี่ เอามาตุนไว้แล้ว เขากลัวแหละ เขากลัวว่าของจะขาดสต็อก เพราะว่าใกล้จะขาดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ไม่ถึง100กล่องก็จะหมดแล้ว ก็เลยต้องรีบตุนไว้ก่อนนะ3กล่องเลยเป็นคนที่โลภบอกแล้ว Ploypatcha นี่เป็นคนที่แบบโลภมากกลัวของหมดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจ้าสิ่งนี้นะ หายไปจากชีวิตนี่ไม่ได้เลย ไม่ได้อะคือออกไปจากบ้านไม่ได้เพราะว่าประเด็นที่ออกไปจากบ้านไม่ได้นี่ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าไม่อยากให้ผิวเนี่ยถูกแดด พอผิวถูกแดดใช่ไหมคะผิวถูกทำลายรังสีมากระทบผิวเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งหนึ่งอย่างแล้วผิวพลอยเนี่ยแบบว่า ค่อนข้างดำง่ายถ้าโดนแดดจะดำง่ายพลอยต้องใช้ตัวนี้ทุกวันทุกเช้า <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าใครจะสั่งก็สั่งกันได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ www.facebook.com/thebellyhouse นะคะหรือว่าทาง LINE The Belly House นั่นเองนะคะ THEBELLEHOUSE นะคะเข้าไปสั่งซื้อกันได้พรุ่งนี้ส่งวันสุดท้ายแล้วโอนเงินชำระเงินวันสุดท้ายพรุ่งนี้โอเคนะจ๊ะไปแล้วขอกินนี้ต่อบ๊ายบายฝันดีนะคะที่รักทุกคนจุ๊บ